ค่าของคนอยู่ที่จุดจุดจุด ถามว่าจุดจุดจุดคืออะไร หลวงพี่เชื่อว่าแต่ละคนนะครับจะมีคำตอบเป็นของตัวเองเนาะว่าค่าของคนเนี่ยอย่างนี้หลวงพี่ขอถามกันดีกว่าเราคิดว่าค่าของตัวเราเนี่ยอยู่ที่อะไร สามารถพิมพ์แชทตอบกลับมาได้นะครับเดี๋ยวเรามีมอนิเตอร์คอยดูให้อยู่นะครับสามารถมาร่วมตอบคำถามกันได้นะครับว่าเราคิดว่าตัวเราอ่ะที่คิดว่าค่าของคนอยู่ที่ตรงไหน สามารถตอบได้ หลวงพี่ก็จะเทศไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่อันนี้เป็นความคิดของหลวงพี่เองนะหลวงพี่ไม่ได้บอกว่าความคิดของใครจะถูกหรือว่าความคิดของใครจะผิดสำหรับหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่รู้สึกว่าค่าของคนเนี่ย มันอยู่ที่ความดีที่อยู่ในตัวของเรา ค่าของคนเนี่ยสำหรับหลวงพี่นะอยู่ที่ความดีในตัวถามว่าแล้วความดีในตัวเป็นแบบไหน เราเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ยที่เราเกิดมาเนี่ย ที่เราเกิดมาเราเกิดมาทำอะไร แล้วทำไมเราคิดว่าชีวิตของเราที่เรามีอยู่ณตอนเนี้ยเป็นชีวิตที่ยาวหรือสั้น เราคิดว่าชีวิตของเราที่มีอายุอยู่ณตอนนี้ยาวหรือสั้น บางคนก็จะบอกว่าโหชีวิตที่เราได้มา50ปี60ปีหรือถ้าเทียบกับชีวิตอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ตอนนี้เนี่ย75ปีแต่ละคนก็บางครั้งเนี่ยคนที่อยู่โลกภายนอกอยู่ข้างนอกที่ยังไม่รู้ความจริงของชีวิตเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโหชีวิตของเขายาวมากชีวิตของเขาแบบเฮ้ยโหมีชีวิตอยู่นานมากเลยอย่างเช่นแบบคนอายุ20อย่างเงี้ยแล้วบอกว่าชีวิตไขอายุไขของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่75ก็จะบอกว่าโหเรายังมีชีวิตอีกตั้ง55ปี แต่ว่าหลวงพี่อยากให้ เราลองมองไปอีกมุมนึง เราลองคิดดูนะครับว่า เราลองคิดดูนะว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันยาวขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เรารู้จักแมลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชีปากขาวไหม แมลงชีปากขาวอ่ะที่เวลาที่เรามันจะมีช่วงที่ฝนตกใหม่ๆโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยน่าจะรู้จักน่าจะเจอกันเยอะที่เราเปิดไฟแล้วมันจะชอบบินมาเล่นแสงไฟ พอมันบินมาที่แสงไฟเนี่ยมันก็ร่วงตกตายถูกไหม ถามว่าวัฏจักรของแมลงชีปากขาวเป็นยังไงคือวัฏจักรของมันส่วนใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นตัวอ่อนจะเป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำ แต่เมื่อถึงฤดูกาลของมันเนี่ยที่ผสมพันธุ์มันก็จะบินขึ้นมา กลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็มาผสมพันธุ์กัน เพื่อจะเกิดเป็นเจเนอเรชันใหม่ในยุคต่อไปของแมลงชีปากขาวเพื่อไม่ให้มันสูญพันธุ์ แต่เมื่อไหร่ที่มันผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วเรียบร้อย แมลงชีปากขาวก็จะทิ้งดิ่งแล้วก็ตาย เราคิดว่าแมลงชีปากขาวเนี่ย ชีวิตของมันมีคุณค่าไหม เราคิดว่าชีวิตแมลงชีปากขาวมีคุณค่าไหมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตแมลงมันช่างสั้นนัก บินมา เขาเรียกว่าอะไรเกิดมาจากน้ำเกิดมาจากแปลงสภาพกลายเป็นตัวเต็มวัยจากน้ำบินขึ้นมา สู่แสงไฟ แล้วก็หาตัวเมียตัวผู้ก็หาตัวเมียพอผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บก็ตายพอวางตัวเมียวางไข่เสร็จแมลงชีปากขาวก็ตาย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของมันมันสั้นแล้วดูไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเลย แต่ว่าหลวงพี่อยากให้เรามองอีกอย่างหนึ่ง เราคิดว่าเวลาที่เทวดาเนี่ยมองเราลงมาจากบนสวรรค์เนี่ยเขาคิดว่าชีวิตเรามีคุณค่าไหม ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกนะ ถามว่าชีวิตข้างนอกของคนปกติคืออะไร ลองมาไล่กันอะ ถ้าวงเวียนชีวิตของคนปกติที่อยู่ภายนอกนะไม่รู้ว่าการสร้างบารมีคืออะไรไม่รู้ว่าการสร้างบุญคืออะไรเกิดมามีหน้าที่ทำอะไรเรียนหนังสือ เรียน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 ไปเรื่อยๆ เรียนไปจนจบปริญญาตรี พอจบปริญญาตรีแล้วทำยังไงหางานทำ หาแฟนมีชีวิตคู่มีชีวิตคู่แล้วเป็นยังไงต่อมีลูกถูกไหม พอมีลูกเสร็จแล้วทำไงต่อก็เลี้ยงลูกจนโต จนอายุ60รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแก่แล้วเกษียณเลิกทำงานเราก็ส่งลูกโตเข้ามหาลัย เราก็ใช้ชีวิตบั้นปลายในชีวิตของเราเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆอาจจะไปเที่ยวอาจจะใช้ชีวิตปลีกวิเวกไปหาความสุขเราก็ตายไปอย่างสงบ เราคิดว่าวัฏจักรอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะเวลาที่เทวดาเขามองเราลงมาเนี่ยเขาคิดว่าชีวิตเรามีคุณค่าไหม มันต่างอะไรกับแมลงชีปักขาว ถูกไหมที่เกิดมาผสมพันธุ์ได้ลูกได้คนสืบสกุลสืบทายาทแล้วเราก็ตายไปอย่างมีความสุขในความคิดของเราว่าเฮ้ยเนี่ยฉันใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วฉันใช้ชีวิตมา75ปีคุ้มค่าเรียบร้อยแล้วในการใช้ชีวิตนี้ ชีวิตของเทวดากับชีวิตเราอ่ะมันก็เหมือนกับชีวิตของถ้าเปรียบนะก็เหมือนกับตัวเราที่กำลังมองแมลงชีปากขาวอยู่เพราะว่า1วัน1คืนบนสวรรค์เอาแค่ชั้นจาตุมอย่างเดียวก็พอ1วัน1คืนบนสวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ยก็เท่ากับ50ปีบนโลกมนุษย์ถูกไหม แล้วเทวดาเนี่ยไม่ได้อยู่กันแค่วันเดียวแน่นอนเขาก็อยู่กันเป็นร้อยปีอยู่กันเป็นพันปีล้านปี เพราะฉะนั้นเราชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเศษเสี้ยวชีวิตเล็กๆที่เขามองมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมมนุษย์เรามันใช้ชีวิตกันแบบนี้เนาะ ทั้งที่ตัวเราเนี่ยได้กายหยาบมาทุกอย่างนะ แล้วกายที่สามารถสั่งสมบุญกายที่สามารถสร้างบารมีได้กายที่มีคุณค่ามากที่สุดในวัฏสงสารนี้เนี่ยก็คือกายนี้นะ กายที่เป็นตัวเราอยู่ทุกวันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพี่เลยอยากให้เรากลับมามองว่าแล้วณปัจจุบันเนี่ยครับคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน คุณค่าในชีวิตของเราณตอนนี้นะ อยู่ตรงไหน เราได้สร้างคุณค่าเอาไว้ให้กับตัวเองมากน้อยแค่ไหน จนทำให้เทวดารู้สึกอิจฉาในการมีชีวิตของเรา ไม่ใช่เทวดาพอมองลงมารู้สึกว่าหุ้ยสมเพชทำไมชีวิตของมนุษย์มันมีแค่นี้ทำไมเขาใช้ชีวิตแบบนี้ทั้งที่เขามีโอกาสแบบมหาศาล เพราะว่ากายเนี้ยเป็นกายเดียวที่สามารถเข้านิพพานได้นะเทวดาไม่สามารถเข้านิพพานได้นะครับ เป็นกายเดียวที่สามารถสร้างบารมีจนถึงเข้าขั้นนิพพานได้แต่ว่าทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กับกายหยาบนี้ หรือว่าเราจะมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อมันสายไปแล้วตอนที่เราอายุ60หรอ เวลาที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแก่เกินจะทำงานแล้วต้องเข้าวัดแล้ว ถามว่าณเวลานั้นมันทันจริงไหม ถามว่าณเวลานั้นเราจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นจริงไหม เรามีอะไรมาการันตีตัวของเราเองว่าตัวของเราเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่ออีก10ปีอีก20ปีอีก30ปีหรือว่าจนถึงอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์คือ75ปี ถามว่าเรามั่นใจได้ยังไงเราเอาความมั่นใจนั้นมาจากไหน ลองถามเล่นๆนะครับลองถามเล่นๆตอนนี้เลยว่าอ่ะมีใครมั่นใจบ้าง ว่าชีวิตเนี้ย ตอนนี้เลยนะมั่นใจว่าพอเราออกไปเนี่ยสมมุติ ลองสมมุติตัวเองง่ายๆนะพอหลวงพี่เทศเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแล้วเราหมดลมหายใจไปเลยมีใครมั่นใจบ้างว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์ มีใครมั่นใจไหมยกมือได้นะหรือว่าพิมพ์ตอบได้นะมีใครมั่นใจไหมว่าสมมุติเนี่ยเราฟังเทศกันจบเนี่ยพอออกไปปุ๊บอยู่ดีๆล้มน็อกวิบากกรรมเข้าแทรกทันตาเห็นวิบากกรรมปานาเข้าแทรกพอเราล้มไปปุ๊บได้ขึ้นสวรรค์ทันทีมีใครมั่นใจขนาดนั้นไหม เอาให้กับดุสิตด้วยนะไม่เอาแค่จาตุมนะ เอาให้กับดุสิตด้วยหรือว่าเอาแค่จาตุมอย่างเดียวก็พอไม่ต้องหวังไปถึงดุสิตบุรีไม่ต้องหวังถึงดวงธรรมใสๆเลยเอาแค่เนี่ยดุสิตเอาแค่จาตุมเนี่ยมีใครมั่นใจบ้าง น่าคิดนะ ไม่มีใครคิดเลยไม่มีใครมั่นใจขนาดนั้น ถามว่าทำไมเราถึงไม่มั่นใจ หลวงพ่อสอนหลักการทุกอย่างมาหมดแล้วสอนวิธีการสั่งสมบุญ สอนวิธีการเข้าถึงธรรมสอนวิธีการหาดวงสอนวิธีการสร้างบารมี คือเรามีทั้งหลวงพ่อเป็นต้นแบบเป็นครูบาอาจารย์มีทั้งกัลยาณมิตรมีทั้งพระอาจารย์ที่คอยบอกเราตลอดเวลาว่าการสั่งสมบุญคืออะไร แล้วทำไมเราถึงยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าถ้าเราตายไปตอนนี้เรายังไม่ขึ้นสวรรค์ ถ้าเรายังมีความไม่มั่นใจอยู่นะแปลว่าเราต้องกลับมาคิดตัวเองเราต้องกลับมาย้อนถึงตัวเองแล้วนะว่าเฮ้ยแล้วฉันประมาทอะไรอยู่ ถูกไหม ฉันกำลังประมาทกับชีวิตตรงไหนอยู่ว่าทำไมฉันถึงไม่มีความมั่นใจในตรงนั้น ถ้าเมื่อไหร่นะถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าถ้าพรุ่งเนี้ยเรานอนหลับเราไม่ตื่นเราสามารถไปสุคติได้นี่แหละคือทุกครั้งที่เรานอน เราประสบความสำเร็จในชีวิต ให้เรานอนไปพร้อมกับคิดว่าถ้าเราไม่ตื่นเนี่ยเราสามารถขึ้นสวรรค์ได้แน่นอนเราสามารถกลับดุสิตบุรีได้แน่นอน ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ทุกวันนะ นี่แหละถึงจะได้ชื่อว่าผู้ที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เป็นผู้ที่เทวดาจะอิจฉาอย่างแท้จริง อิจฉาในการใช้ชีวิตของเราว่าเฮ้ยไอ้มนุษย์คนนี้มันใช้ชีวิตได้คุ้มค่ากับการที่ได้กายหยาบมา เพราะหลวงพี่เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยาก เราเคยฟังหลวงพ่อเทศเคยฟังพี่ๆเคยบอกเคยฟังกัลยาณมิตรของเราบอกตลอดเวลาว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยากแต่ทำไมเรารู้ถึงความยากนั้นแล้วเรายังประมาทในการสั่งสมบุญของเราอยู่ เรายังประมาทในการใช้ชีวิตของเราอยู่ แล้วคุณค่าของเราจริงๆมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถูกไหม อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะ หลวงพี่อยากจะฝากเอาไว้ให้เราได้ลองไปตกตะกอนได้ลองไปคิดกันดู ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคุณค่าที่มีอยู่ในตัวเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ลองไปหามันให้เจอ แล้วลองไปใช้ลองปรับแนวคิดใหม่ปรับการใช้ชีวิตใหม่ ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตทุกวันได้คุ้มค่า จริงๆก่อนที่หลวงพี่บวชเนี่ยหลวงพี่เคยนึกสงสัยอย่างหนึ่ง เวลาที่เราไปหลวงพี่ไปตลาดหรือว่าหลวงพี่ไปตามที่ต่างๆอย่างเงี้ยเราเห็น คนขายผลไม้แม่ค้านั่งขายของอยู่ที่ตลาดหรือว่าคนเข็นรถผลไม้ขายหรือว่าคนเขาเรียกว่าอะไรอะแบกผักไปส่งคนขับรถ10 ล้อหลวงพี่เคยมีคำถามอย่างนึงนะว่าเฮ้ย ทำไมคนเราเกิดมาแล้วเราต้องมาเจอชีวิตอย่างนี้จริงๆเหรอ แล้วเราสามารถทำยังไงให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามากกว่านี้ได้บ้าง มากกว่าการที่ต้องมานั่งขายของอยู่ทุกวันน่ะโดยที่รอว่าเมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาซื้อของเมื่อไหร่เราจะมีเงินเก็บ มันคือการรอไปเรื่อยๆอ่ะโดยที่เราไม่รู้เป้าหมายในตัวเองว่าเฮ้ยเราทำไปทำไมแล้วชีวิตของเราเกิดมาเพื่อ เปิดแผงขายของอย่างนี้จริงๆใช่ไหม ไปทั้งชีวิตจริงๆเหรอ เขาสร้างกายหยาบของเรามาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเหรอแค่นั้นจริงๆเหรอ เคยถามตัวเองไหม น่าคิดนะ น่าคิดนะ ถ้าเราถามตัวเองอย่างนั้นน่ะตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราเกิดมาแค่นี้จริงๆเหรอเราเกิดมาใช้ชีวิตแค่นี้จริงๆเหรอ เราจะเริ่มหาคำตอบที่มันแตกต่างว่าเฮ้ยถ้าเราคิดว่าการที่มานั่งขายของอย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด ที่โลกนี้สร้างกายหยาบเราขึ้นมาแล้วเราควรจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแล้วเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนให้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องลองย้อนกลับมามอง ใหม่ลองปรับมุมมองใหม่แล้วก็หาคุณค่าในตัวเราเองให้เจอ ถ้าเราหาคุณค่าในตัวเองเราไม่เจอถ้าเราหาคุณค่าในตัวเราไม่เจอนะเราไม่ต้องไปถามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่มีวันหาคุณค่าของอย่างอื่นได้เลย เพราะขนาดตัวเราอ่ะเราอยู่กับตัวเราเองมาทั้งชีวิตอ่ะ มองส่องกระจกเห็นตัวเราเองทุกวันอ่ะแล้วเรายังหาคุณค่าในตัวเราไม่เจอแล้วเราจะเห็นคุณค่าของใคร คนส่วนใหญ่ชอบไปวัดไปตีค่าคนอื่นเป็นเปรียบเสมือนกับคนที่ถือไม้บรรทัดตลอดเวลาเราชอบไปวัดคนอื่นเขาชอบไปวัดว่าคนนี้เท่านี้คนนี้เท่านี้คนนี้เท่านี้ แต่เราไม่เคยกลับเอาไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดคุณค่าหรือคุณธรรมในตัวของเราเลย ไม่เคยมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเลย ว่าคุณค่าของเราอ่ะมันสูงแค่ไหนมันยาวแค่ไหนมันมีมากแค่ไหน แล้วมันทำให้ตัวเรา เจริญได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องลองปรับนะเอาไม้บรรทัดที่เราคอยมองอ่ะแล้วเอาไปเทียบกับคนอื่นไปวัดค่าของเขาตลอดเวลาเนี่ยลองเอากลับมาแล้วก็มาวัดค่าตัวเราเองบ้าง มาวัดคุณค่าถ้าเรารู้สึกว่ามันยังน้อยอยู่หาทางเพิ่มให้ตัวเองหาทางเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองให้ได้ เราก็ใช้ชีวิตทุกวันให้คุ้มกับการที่เราเกิดมาได้กายหยาบ มันสั่งสมบุญให้ได้ทุกวัน เราเชื่อไหมว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันคือการที่เรากินบุญเก่าไปเรื่อยๆเราถามว่าทุกคนจะบ่นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยทำไมชีวิตฉันลำบากจังทำไมชีวิตฉันต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายทำไมฉันไม่รวยเหมือนมหาเศรษฐีอันดับประเทศบ้างทำไมฉันไม่รวยเหมือนบิลเกตที่จะสามารถสั่งสมบุญได้ไม่อั้นสามารถแบบทำบุญได้เป็นล้านๆทำไมทำไมทำไมและทำไม เราจะถามอย่างเงี้ยกับตัวเองตลอดเวลาแต่ เราไม่เคยหาคำตอบให้กับตัวเองเลยว่าทำไม แล้วถามว่าแล้วคำตอบที่แท้จริงมันคืออะไร หลวงพี่อยากจะสมมุติให้ง่ายๆสมมุติง่ายๆอย่างหนึ่งว่า เราลองหลวงพี่จะเปรียบให้กับว่า เรามีข้าวอยู่ ประมาณ50ถัง ข้าวสารนะ50ถังไอ้ข้าวสาร50ถังเนี่ยมันคือข้าวสารที่เป็นผลบุญจากการที่เราสั่งสมเอาไว้ในชาติที่แล้ว พอนึกภาพออกไหม ก็คือเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามีข้าวสารกินอยู่50ถังเนี่ยเพราะว่าในชาติที่แล้วเนี่ยเราปลูกข้าวสารเอาไว้ แต่ว่าบังเอิญยกตัวอย่างนี้ดีกว่ามี พี่น้องสองคนคือใน A กับใน B ที่มีข้าวสาร50ถังเหมือนกัน มี50ข้าวสาร50ถังเหมือนกันนะในปัจจุบันเนี้ยแต่ว่าใน A เนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยข้าวสาร50ถังเนี่ยเรากินไปมันก็หมด แล้วทำยังไงที่เราจะได้ทำที่เราทำยังไงถึงข้าวสารของเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นใน A ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาข้าวสารแบ่งไปสัก25ถังดีกว่าเอาไปปลูกลงในนาเอาข้าวสาร25ถังเนี่ยไปหว่านในนาใหม่ไปหว่านเลยไปปลูกเตรียมไว้ แต่ว่าในทางกลับกันใน B รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีข้าวสาร50ถังอูสบายชาตินี้กินไม่หมดหรอก50ถังคนเดียวอ่ะไม่ต้องทำอะไรหรอกกินข้าวสารไปเรื่อยๆเนี่ยแหละยังไงชีวิตเราก็สบายแล้วกินข้าวสารไปเรื่อยๆก็กินไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า ใน B เนี่ย กินข้าวสารอย่างเดียวที่ตัวเองสั่งสมมาโดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องปลูกนะ เราคิดว่าทุกครั้งที่เราเกิดมาใหม่อ่ะเราจะเกิดมาพร้อมกับข้าวสาร50ถัง เขาก็กินข้าวสารอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนในที่สุดข้าวสารของเขาเนี่ยเหลืออยู่แค่5ถัง เขาตายไปพร้อมกับข้าวสาร5ถัง พอเขาเกิดใหม่เขาเกิดมาด้วยต้นทุนเท่าไหร่5ถังนะ จากชาติที่แล้วเนี่ยมีข้าวสารทั้ง50ถังนะแต่พอเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาเหลือข้าวสารแค่5ถัง แต่ว่าใน A ที่รู้สึกว่าเฮ้ยข้าวสารของเขาอะ วันหนึ่งมันต้องหมดเขาก็เลยหว่านข้าวสารปลูกไปปรากฏว่าหว่านไปด้วยกินไปด้วย จนถึงบั้นปลายชีวิตข้าวสารที่เขาหว่านลงไปในนานั้นน่ะ กลายเป็นว่าจาก25ถังที่หว่านไปกลายเป็น100ถัง ถูกไหมเขากินไปเนี่ยเหลืออยู่5ถังเหมือนกันแต่ว่ามันไปบวกกับที่เขาปลูกใหม่กลายเป็น105ถัง ถามว่าต้นทุนชีวิตอ่ะของใน A กับใน B เนี่ยที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย ต้นทุนชีวิตมา50ถังเหมือนกันนะแต่พอตายแล้วเกิดใหม่ไปชาตินึงอ่ะกลายเป็นว่าใน A มีข้าวสาร105ถังแต่ใน B เหลือข้าวสารแค่5ถัง ถามว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ใน B เนี่ยประมาทในการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่า ยังไงฉันก็มีข้าวสารกินอย่างสบายทั้งชาติฉันไม่จำเป็นต้องดิ้นรนฉันไม่จำเป็นต้องหาอะไรเพิ่ม เขาก็เลยใช้บุญเก่าไปเรื่อยๆไง โดยที่ไม่สั่งสมบุญใหม่ แต่ใน A เนี่ยรู้สึกว่าชีวิตฉันเนี่ยประมาทไม่ได้ก็เลยต้องหว่านข้าวปลูกตลอดเวลาแล้วข้าวที่เขาปลูกทุกครั้งเนี่ยมันก็ทับทวีขึ้นไปเรื่อยๆ ชาตินี้ปลูก25ชาติหน้าปลูก50ชาติต่อไปปลูก100ถังมันสั่งสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนวันนึงเนี่ยพอชาตินึงเนี่ยเลยได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีข้าวสารเป็นพันถัง แล้วเขาสามารถแจกจ่ายคนได้ทั้งเมืองโดยที่ไม่ต้องเสียดายเพราะเขามีข้าวสารเยอะ การหว่านข้าวสารปลูกเนี่ย มันก็เหมือนกับเราอะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในนา ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา เราหว่านลงไปเรื่อยๆค่อยๆหว่านค่อยๆปลูกไป เราอย่าโทษว่าตัวเองถึงได้แค่นี้เราทำมาแค่ไหนเชียวต้องโทษตัวเองในชาติที่แล้วนะที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้ตัวเราช้าไปจนเราประมาทในการสั่งสมบุญประมาทในการใช้ชีวิตประมาทในการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เราต้องโทษตัวเองก่อนนะ ว่าเราประมาทจนทำให้ชาติเนี่ยเรามีข้าวสารเหลืออยู่แค่นี้ แต่เมื่อไหร่ที่ เรา เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเรียนรู้ที่จะไม่ประมาทแล้วสั่งสมบุญไปเรื่อยๆปลูกหว่านเมล็ดข้าวสารไปในนาที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้แหละมันคือการเก็บสะสม บุญหรือว่าเก็บสะสมทรัพย์ที่ฝากเอาไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วมันจะงอกเงยมาเป็นข้าวสารให้กับตัวเราไม่รู้จักหมดจากสิ้น นี่แหละคือทางมาของคำว่ามหาเศรษฐีผู้ใจบุญทางมาของคำว่ามหาเศรษฐี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ถึงอยากให้เรากลับมาถามตัวเองเยอะๆว่า ชีวิตตอนนี้ของเราเป็นยังไง แล้วเราจะวางแผนชีวิตให้มันมีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต ได้ยังไง ตามทันไหมครับ พอเข้าใจเนาะ อย่าโทษแค่ว่าเฮ้ยทำไมฉันมีต้นทุนมาแค่นี้เราก็จมปลักไปกับความทุกข์ที่โทษแต่ตัวเองโทษแต่ครอบครัวโทษแต่พ่อแม่ว่าทำไมให้ต้นทุนฉันมาแค่นี้ทำไมฉันไม่ไปเกิดในครอบครัวของคุณอนันต์ทำไมไม่ไปเกิดในครอบครัวของบิลเกตทำไมไม่ไปเกิดในครอบครัวของมหาเศรษฐีทำไมฉันถึงเกิดมาในครอบครัวนี้ทุกอย่างมาล้วนแต่มีเหตุและมีผลของตัวมันเองทั้งหมดโทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองในชาติที่แล้วที่เราประมาท ถามว่าในชาติเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าเราจะสร้างคุณค่ากับตัวเองยังไงเราจะเพิ่มข้าวสารที่เรามีอยู่ยังไง แล้วทำไมเราถึงดูเบาที่จะไม่ทำมัน เราจะรอให้ถึงชาติหน้าแล้วกลับมาต่อว่าตัวเองในชาติปัจจุบันอีกจริงๆเหรอ ถ้าเราเกิดใหม่แล้วเรามีต้นทุนข้าวสารแค่5 ถังอ่ะแล้วเราจะมานั่งด่าตัวเองเหรอว่าเฮ้ยทำไมชาติที่แล้วไม่ทำวะ ถามว่ามันทันไหม มันทันจริงๆเหรอ มันไม่สายไปแล้วเหรอที่จะต้องย้อนกลับมาด่าตัวเองว่าแบบเฮ้ยทำไมแกรู้นะเว้ยทำไมแกไม่ทำเหมือนกับที่เรากำลังโทษตัวเองในชาติที่แล้วอยู่อะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราลองกลับมา สร้างผังให้กับตัวเองใหม่อย่าโทษโชคชะตาอย่าโทษสิ่งรอบข้างแต่ให้ลุกขึ้นมาแล้วปฏิวัติตัวเองใหม่หาคุณค่าในตัวเองใหม่เราก็สร้างชีวิตที่เป็นของตัวเองใหม่ขึ้นมาให้วางแผนเลยว่าชีวิตในอนาคตฉันอยากจะเป็นยังไง เอาแบบชีวิตแบบ10 ปีข้างหน้าฉันอยากจะเป็นยังไงชีวิตอีก50 ปีข้างหน้าฉันอยากจะเป็นยังไงชีวิตในชาติหน้าฉันอยากจะเป็นยังไง ชีวิตที่สุดแห่งธรรมฉันอยากจะเป็นยังไง ตอนเนี้ยเราเป็นผู้ได้โอกาสนะที่มีกายหยาบเนี่ยอยู่ ดีไซน์ไปเลยครับดีไซน์ให้เต็มที่ อย่าทิ้งโอกาสที่ได้กายหยาบเนี่ยมา อย่าไปนึกเสียดายตอนไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมีทิพยสมบัติที่สู้คนอื่นเขาไม่ได้ หรือว่าอยากไปน้อยเนื้อต่ำใจเวลาที่ได้เกิดมาอีกชาตินึงแล้วรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันต้อยต่ำ แต่ให้เรารู้จักดีไซน์มันตั้งแต่ตอนนี้ อนาคตอยากเป็นยังไงทำมาเลยตอนนี้ อยากรวยใช่ไหมสั่งสมบุญ อยากมีดวงปัญญาใช่ไหมนั่งสมาธิ อยากหล่อสวยใช่ไหมรักษาศีล ง่ายไหม มันง่ายมากเลยนะมันคือบุญพื้นฐานน่ะมันคือบุญกิริยาวัตถุ พื้นฐานที่เราทำได้ที่หลวงพ่อสอนเราตลอดเวลาที่ พระอาจารย์บอกเราตลอดเวลาแค่การทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาแค่เนี้ยเราสามารถได้คุณสมบัติ3อย่างในชีวิตเลยนะ เป็นเศรษฐี รูปงามมีปัญญา ถามว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรมากกว่านั้นอีก ถูกไหม แค่3อย่างเนี้ยคือแค่ทำ3อย่างเนี้ยให้ได้เป็นปกติอ่ะหลวงพี่แค่รู้สึกว่าเอ้ยแค่เนี้ยมันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทั้งในอนาคตแล้วก็ในชาติหน้าได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดีไซน์ที่ โหเป็นบุญพิเศษที่อยากจะได้เพิ่มเราก็ต้องหาบุญขวนขวายหาบุญของเราเองที่สั่งสมไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีวันหยุด เมื่อไหร่ที่เราหยุด ในการสั่งสมบุญเมื่อไหร่ที่เราไม่นั่งสมาธิแม้แต่วันเดียว นั่นแหละเรากำลังทิ้งโอกาส ที่เรากำลังจะวางผังในอนาคตอยู่ นั่นแหละคือเรากำลังทิ้งโอกาสในการสร้างคุณค่ากับตัวเองทิ้งโอกาสที่เราได้กายหยาบมา เพราะฉะนั้นเนี่ย1วันให้หาคุณค่าในตัวเองให้เจอ ให้นึกถึงบุญให้ได้ว่า1วันเนี่ยเราสั่งสมบุญอะไรไปบ้าง ก่อนนอนทุกครั้งให้นึกถึงบุญให้ออกว่าวันหนึ่งเราได้ทำบุญไปครบทุกด้านหรือยังเราได้ดีไซน์ชีวิตของตัวเองไปหรือยัง อย่ารอให้วันสุดท้ายของชีวิตมาถึง แล้วยืนมองกายหยาบตัวเองแล้วนึกเสียดาย ว่าทำไมฉันถึงไม่ทำ ถ้าวันหนึ่งแล้วเราตื่นขึ้นมา กลายเป็นว่าเรายืนมองเราตื่นขึ้นมาแทนที่จะไปที่อื่นได้แต่กลายเป็นว่าเราเห็นร่างตัวเองนอนอยู่อย่างนั้นน่ะ ให้วันนั้นน่ะเรารู้สึกไม่เสียดายว่าฉันใช้ชีวิตมาทุกวันเนี้ยคุ้มแล้วฉันพร้อมที่จะไปที่ไหนก็ได้แล้วฉันพร้อมที่จะไปเกิดใหม่แล้วเพราะฉันวางแผนชีวิตไว้ดีไว้หมดแล้วฉันทำประกันชีวิตให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว ให้คิดอย่างนั้นให้ได้ เมื่อไหร่ที่เรานอนหลับไปแล้วตื่นมาแล้วคิดอย่างนั้นได้นะ นั่นแหละคือ complete ละ complete กับชีวิตเรียบร้อยแล้วใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว ไม่ประมาทในชีวิตแล้ว ได้ชื่อว่าเป็นลูกพระธรรมของแท้แล้ว ได้ชื่อว่าได้ทำตามคำสอนของครูบาอาจารย์อย่างแท้จริงแล้ว เราได้ชื่อว่าเป็นคนที่กตัญญูกับครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วเพราะเราไม่ดูเบาในคำสอนของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองกลับไป ทบทวนตัวเองดีๆไปหาคุณค่าในตัวเองให้เจอถามตัวเองเยอะๆอย่าโทษคนอื่นให้เริ่มจากการโทษตัวเองก่อนว่าทำไมทำไมและทำไมชีวิตฉันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมชีวิตฉันถึงลำบากแบบนี้ทำไม ฉันถึงเกิดมาแล้วได้กายหยาบแบบนี้ทำไมถึงมีดวงปัญญาแค่นี้ ให้ถาม และวางแผน ใหม่ ที่จะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต นะครับก็หลวงพี่ก็จะฝากเอาไว้ประมาณนี้เนาะให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ลองกลับมาทบทวนสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดตั้งแต่อดีตแล้วก็วางแผนสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วเราจะได้ภูมิใจในวันหนึ่งที่เราได้กลับไปที่ดุสิตบุรีกลับไปอยู่กับหมู่คณะแล้วมองภาพในอดีตย้อนกลับมาจะรู้สึกว่าภูมิใจตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตในทุกๆวันได้อย่างคุ้มค่า ได้ใช้ชีวิตทุกๆวันโดยที่ไม่เสียเปล่าและอยู่ในบุญตลอดเวลาได้สั่งสมบุญตลอดเวลา นั่นแหละครับ ค่าของเราอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ความดีที่เราสั่งสมบุญในทุกๆวันก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ